เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by นิชิโนสไตล์ประจำวันที่ 17 กันยายน 2563 โดยชาวบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับเราดูฟุตบอลไทยเช้านี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับฟุตบอลไทยเช้านี้ นิชิโนะสุดเซ็งแข้งเป้าหมายทีมชาติไทยพลาดฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ โดยกันนี้อากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นได้ส่งทีมงานสตาฟไปชมเกมไทยลีกแมตช์รีสตาร์ทนัดแรกคู่ระหว่างสุพรรณบุรี FC พบกับนครราชสีมามาสด้า FC ซึ่งการส่งทีมงานเข้าชมเกมนี้ของนิชิโนะนั้นเพื่อเช็คฟอร์มนักเตะไทยโดยเฉพาะปราการหลังกัปตันทีมสุพรรณบุรี FC อย่างสุพรรณทองสงซึ่งกุนซือญี่ปุ่นได้เล็งเอาไว้แล้วว่าสุพรรณทองสงเนี่ยจะเข้ามายืนเป็นกำลังสำคัญในแนวรับของทีมชาติไทยในศึกคัดบอลโลกที่ต้องเข้ารอบ 2 ทีมสุดท้ายและภารกิจล่าแชมป์ AFF Suzuki Cup ในช่วงต้นปีที่จะมาถึงนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะผมเกมดังกล่าวสุพรรณทองสงเนี่ยก็กลับได้รับอาการบาดเจ็บหนักจนถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงครึ่งหลังซึ่งอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นบริเวณข้อเท้าและได้รับการยืนยันแล้วว่าต้องพักอย่างน้อย 1 เดือนส่งผลให้ทางนิชิโนะจะพลาดเรียกตัวปราการหลังจอมแกร่งรายนี้เข้าสู่แคมป์ทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์ในเดือนตุลาคมนี้และจำเป็นจะต้องเดินหาเฟ้นหาผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาทดแทนเขานั่นเองครับ ทั้งนี้สุพรรณทองสงยังไม่เคยถูกเรียกติดทีมชาติไทยในยุคของอากิระนิชิโนะเลยนะฮะ ซึ่งเขาก็ติดทีมชาติไทยครั้งสุดท้ายในเกมฟุตบอลคิงส์คัพ 2019 ก่อนจะได้รับอาการบาดเจ็บจนต้องพักยาวถึง 6 เดือนซึ่งอากิระนิชิโนะคนนี้มีกำหนดจะเรียกผู้เล่นเข้าแคมป์ในช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนตุลาคมนี้โดยมีกำหนดเก็บตัวในวันที่ 7 ถึงวันที่ 12 ตุลาคมนี้นะฮะเป็นครั้งแรกเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับ 2 รายการสำคัญในช่วงต้นปีหน้าศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G เข้ารอบ 12 ทีมสุดท้าย และก็ AFF Suzuki ครับทวงคืนแชมป์จากเวียดนามนั่นครับ เป็นอันว่างานนี้อากิระนิชิโนะของเราก็แห้วตามระเบียบนะฮะว่าจะได้มาแล้วกลับไม่ได้ซะอย่างนั้นน่าเสียดายจริงๆไม่เป็นไรครับโค้ชหาใหม่นะครับผมสู้ๆนะฮะ เพื่อทีมชาติไทยของพวกเราเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะกันนะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ธีราทรได้พักธีรศิลป์ลงเล่น 74 นาทีโยโกฮาม่ารัวครึ่งแรกถล่มชิมิสึไป 10 คนเฮรอบ 5 นัด โดยกันที่ทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้งนะฮะเปิดรังถล่มชิมิสึเอสเพาไป 3-0 กลับมาคว้าชัยในรอบ 5 นัดขึ้นมารั้งที่ 8 ส่วนทีมลูกโลกสีส้มนั้นแพ้ 7 นัดติดนะฮะรั้งบ๊วยของตารางคะแนนโดยเกมนี้ทางชิมิสึต้องมาเหลือผู้เล่นเพียง 10 คนตั้งแต่ครึ่งแรกหลังจากยูโกะทัตสึตะโดนใบแดงไล่ออกจากสนามขณะที่เจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันได้พักไม่มีชื่อติดทีมขณะที่เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาลงเล่นเต็ม 74 นาที โดยครึ่งแรกเปิดฉากมาเพียงแค่ 25 วินาทีนะฮะชิมิสึได้ทักทายก่อนทันทีจากจังหวะที่เรียวโอคุอิแต่งเข้าขวาและพยายามยิงยัดเสาแรกแต่โยจิกาจิกาวะพุ่งรับเอาไว้ได้ ฉะนั้นนาทีที่3นะผมมารินอสนะฮะต้องเสียโควต้าเปลี่ยนตัวอย่างรวดเร็วเมื่อชินโนสุเกะฮาทานากะมีอาการบาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหวก่อนจะเป็นโกตะวาตาเบะนะฮะลงมาเล่นแทน จนกระทั่งนาทีที่9นะผมมารินอสได้ประตูขึ้นนำ1-0จากจังหวะที่เรียวทาคาโนะแตะหลบโยอิโตะซูซูกิไปถึงเกือบเส้นสุดหลังแล้วก็จ่ายเรียดย้อนเข้าเขตโทษให้กับเอริกลิมาซัดตามน้ำด้วยซ้ายเหน่งๆส่งบอลตุงตะข่ายสถานการณ์ของชิมิสึย่ำแย่ลงไปอีกครั้งนะฮะเมื่อต้องมาเหลือผู้เล่นเพียงแค่10 คนนะครับผมเมื่อยูโกะทัตสึตะไปเจตนาดึงเทรุฮิโตะนากากาวะที่กำลังจะหลุดเดี่ยวเข้าเขตโทษผู้ตัดสินมองว่าเป็นตัวสุดท้ายไม่รอช้าแจกใบแดงไล่ออกจากสนามทันทีนาทีที่13พอดิบพอดี มารินอสที่ผู้เล่นมากกว่าได้ประตูขึ้นนำห่างไปเป็น 2-0 นะฮะผมเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงจากจังหวะที่โกตะมิซุนามะเติมเต็มขึ้นมาเปิดจากริมเส้นฝั่งขวาเข้าเขตโทษให้กับอาโดโอไนอิวูกระดกบอลยิงด้วยซ้ายนะผมตามน้ำเข้าประตูไปอย่างสวยสดงดงามเท่านั้นยังไม่พอนะผม นาทีที่34นะผมทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสก็ได้ประตูอีกหนึ่งลูกนะฮะมาเป็น 3-0 จากอาโดโอไนอิวูได้บอลถึงสุดเส้นหลังจ่ายบอลลอดขาเรโตไปถึงเอริกลิมาวิ่งมาแปด้วยซ้ายบอลไปฉลับวันโดก่อนจะเปลี่ยนทางเข้าประตูไป ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มนะผมทำให้จบครึ่งแรกโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนำชิมิสึเอสเพาไปก่อน 3-0 กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งหลังนาทีที่17นะฮะเมื่อเจ้าถิ่นเกือบได้ประตูที่4เมื่อทางอิลิกลิมานี้เปิดจากริมเส้นเข้าเขตโทษ เรียวโอคุอิพยายามพุ่งมาสกัดบอลไปฉลับอาโดโอไนอิวูเฉียดเสาออกหลังไปแค่นิดเดียวหลังจากนั้นยังเป็นมารินอสนะผมที่พับหนามบุกใส่อยู่ฝ่ายเดียวนาทีที่59อาโดอูไนวูคนเดิมนะฮะรับบอลจากเรียวทาคาโนะในเขตโทษและซัดด้วยขวาบอลเหินข้ามคานออกไปส่วนเกมส่วนใหญ่ยังเป็นเจ้าถิ่นที่เหนือกว่าชัดเจนได้บุกใส่อย่างต่อเนื่องนะฮะแต่จังหวะสุดท้ายไม่คมพอส่วนทีมเยือนนานๆทีจะได้สวนมาแต่ก็หาจังหวะจบสกอร์ไม่ได้นะฮะทำให้จบเกมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั้นเปิดรังถล่มชิมิสึเอสเพาไป 3-0 กลับมาคว้าชัยในรอบ 5 นัดนะฮะขึ้นมารังที่ 8 ส่วนทีมลูกโลกสีส้มนั้นแพ้ 7 นัดติดรังบ๊วยของตารางคะแนนเป็นว่างานนี้ศึกไทยดาร์บี้แมตช์นะฮะที่จะเหมือนดาร์บี้ไหมก็ไม่เหมือนนะครับผมเพราะว่าเจ้าอุ้มไม่ได้ลงเล่นในนัดนี้นะฮะส่วนเจ้ามุ้ยลงเล่นเต็ม 74 นาทีเลยทีเดียวแต่ก็ไม่สามารถพาทีมชนะไปได้นะฮะก็พลาดไปงานนี้ก็พ่ายแพ้ไป 3-0 กันเลยทีเดียวต้องไปรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรไปให้กำลังใจพวกเขากันได้นะครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เก่งทั้งครอบครัวเกงกิอดีตแข้งไทยลีกกับ2น้องสาวสุดฮอต โดยกันนี้นะผมสัปดาห์ที่ผ่านมานะสื่อทั่วโลกต่างประโคมข่าวการเซ็นสัญญาของยูกิ นางาสโตะน้องสาวของเกงกิ นางาสโตะนะฮะอดีตแข้งท่าเรือและก็ราชบุรีมิตรผล FC โดยเป็นการเซ็นสัญญาค้าแข้งกับทีมฟุตบอลชายอย่างฮายาบุสะอิเรเฟนนะฮะทีมเมลีกเมืองคานาวะประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นการก้าวข้ามขีดจำกัดต่างๆของวงการฟุตบอลและเชื่อว่านี่คือหมุดหมายแห่งการเดินทางของฟุตบอลที่เปิดกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยประเด็นดังกล่าวร้อนแรงในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะฮะแต่เรื่องราวบางแง่บางมุมนั้นแบบลึกซึ้งน่าสนใจของตระกูลนางาสโตะบนเส้นทางฟุตบอลยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าสืบค้นจากครอบครัวที่เกิดในญี่ปุ่น3พี่น้องคนนี้กลายเป็นนักฟุตบอลอาชีพทุกคนทั้งพี่ชายเกงกิอายุ34ปียูกิอายุ33ปีและอาซาโนะอายุ31ปีเติบโตมาด้วยกลิ่นอายของนักกีฬาพ่อและก็แม่เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลนะฮะซึ่งทุกอย่างจึงกลายเป็น DNA ของทุกคนในครอบครัว เกงกินางาสโตะคนนี้พี่ชายคนโตหลงไหลในคลั่งไคล้ในกีฬาฟุตบอลนะฮะ เริ่มต้นกับระดับทีมเยาวชนในสโมสรฟุตบอลโชนันเบมเล่ก่อนจะมาขยับตัวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่และพาตัวเองย้ายไปอีกหลายสโมสรทั้งในระดับเจลีก1 2 โตเกียววาดี้ฟุกุโอกะโคฟุ FC โตเกียวทอตโตริราชบุรี FC และก็การท่าเรือ FC ตลอดเส้นทางการค้าแข้งของเขาแม้ว่าจะไม่ได้โทฟี่อะไรมากมายแต่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับ2น้องสาวเขาที่คลานตามกันมา โดยทุกครั้งที่ออกไปฝึกหัดฟุตบอลวัยเด็กเตะฟุตบอลกับเพื่อนมักจะชวน2น้องสาวคนนี้ไปมีส่วนร่วมเสมอจนวันหนึ่งสายใยลูกหนังที่ผูกพันกัน3พี่น้องส่งต่อไปให้กันนะฮะซึ่งสองสาวคนนี้ก็ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติจากความสามารถที่ช่วยกันฝึกช่วยกันซ้อม ช่วยกันหาช่องทางในการพัฒนาซึ่งยูกินางาสโตะคนนี้ก็ก้าวไปเป็นตำนานทีมชาติญี่ปุ่นลงเล่นไปถึง132นัดยิงไปทั้งหมด58ประตูพาทีมชาติญี่ปุ่นคว้าแชมป์โลกปี 2011 รองแชมป์โลกปี 2015 เหรียญเงินโอลิมปิก 2012 และก็แชมป์เอเชียปี 2014 นะฮะขณะที่อาซาโนะนางาสโตะน้องสาวอีกคนหนึ่งนั้นพาทีมชาติญี่ปุ่นคว้ารองแชมป์โลกปี 2015 ร่วมกับพี่สาวและก็พาทีม 16 ปีคว้าแชมป์เอเชียปี 2005 รวมไปถึงการพาญี่ปุ่น คว้ารองแชมป์เอเชีย 19 ปีในปี 2007 นั่นเองโดยน้องสาวทั้งสองคนของคังเกกินางาสโตะคนนี้นอกจากจะประสบความสำเร็จในทีมชาติชุดใหญ่แล้วยังต่อยอดสู่การเดินหน้าค้าแข้งต่างแดนซึ่งยูกิคนนี้ก็ประสบความสำเร็จมากๆนะฮะในการค้าแข้งต่างแดนทั้งการได้เล่นให้กับทางเชอร์บินเชลซีวอฟบวกแฟรงก์เฟิร์ตชิคาโกเรดสตาร์บริสเบิร์นโบรอาส่วนอาซาโนะเดินทางไปเล่นในลีกเยอรมันกับสโมสร FFC เชอร์บินนั่นเองการส่งต่อความสำเร็จเป็นการเริ่มต้นจากสังคมครอบครัวนะฮะซึ่งมีทั้งการให้กำลังใจกันให้คำปรึกษากันแบบอย่างดีและที่สำคัญนั้นทุกคนนั้นมีเป้าหมายร่วมกันในการเดินหน้าสร้างฝันให้เป็นจริงบนขั้นตอนกรรมวิธีที่ต้องต่อสู้แบบไม่ย่อท้อนั่นเองครับเอานะผมนี่ก็เป็นการพูดถึงแรงบันดาลใจของ2พี่น้องไม่ใช่สิ3พี่น้องนะฮะของทางนักบอลญี่ปุ่นคนนี้นั่นเองครับโอ้โหถือว่างานนี้เป้าหมายชัดเจนเป็นอย่างมากเลยนะฮะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะเราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กุนซือปากันหวังทีมรักษาผลงานเจ๋งคว้าชัยอย่างต่อเนื่อง โดยกันนี้มาซาตาดะอิชิอินะฮะกุนซือชาวญี่ปุ่นของเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ได้ออกมาเผยเกมนัดที่ 6 ของศึกไทยลีกที่จะต้องไปออกไปเยือนกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดหวังแก้ไขจุดบกพร่องนะฮะเพื่อเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องให้จงได้ โดยงานนี้นะผมมาซาตาดะอิชิอินะได้เปิดเผยมาว่าเราทุกคนนั้นต้องช่วยกันทำงานอย่างหนักนะและจากเกมที่ผ่านมาผมพอใจเพราะว่านักเตะแสดงให้เห็นถึงเรื่องของสภาพร่างกายที่ฟิตแม้ว่าจะห่างจากการแข่งขันมากกว่า 5 เดือนแต่สภาพร่างกายทุกคนดีเยี่ยมเกมที่เราจะต้องเยือน SCG เมืองทองนั้นเป็นงานที่ยากอย่างแน่นอนแต่เราจะพยายามแก้ไขข้อผิดพลาดนั้นจากเกมที่ผ่านมาทำการบ้านนัดต่อนัดโดยมีเป้าหมายจะหวังเก็บชัยชนะจงได้ในทุกๆเกมหรือมากที่สุดที่เราจะทำได้กุนซือใหญ่ทีมสมุทรปราการซิตี้คนนี้ได้กล่าวทิ้งท้ายนะฮะสำหรับทีมสมุทรปราการซิตี้เกมล่าสุดนั้นเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะระยอง FC ไป 1-0 ซึ่งเป็นชัยชนะในเกมแรกในฤดูกาลนี้รั้งอยู่อันดับที่ 2 ของตารางคะแนนโดยจะออกไปเยือนสนาม SCG Stadium ของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายนนี้เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับนะผมนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึงกุนซือปราการหวังจะให้ทีมนั้นรักษาผลงานเจ๋งและก็คว้าชัยอย่างต่อเนื่องให้จงได้ครับใครแฟนพวกเขาตามติดร่วมเชียร์แล้วก็รับฟังกันได้นะฮะงานนี้สนุกอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by นิชิโนะสไตล์ ประจำวันที่ 17 กันยายน 2563 โดยใช้ผู้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ